สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดสนใจในส่วนของรถไฮบริดบ้างหรือเปล่าครับ ลองมาชมมาเช็คคันนี้นะครับ นิสสันไฮบริดนะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ สภาพสวยๆครับ วิ่งมาโดยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกกันบ้างหรือไม่ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อครับ ถ้าชอบถ้าใช่ อย่าลืมไปดูรถนะครับ แถวบางแคถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ทรงดีๆ สีสวยเงาฉ่ำสีขาวสมบูรณ์ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ ใครที่กำลังเล็งรถไฮบริดนะครับ มาชมในส่วนของ X-Trail ดูบ้างนะครับ NISSAN X-Trail เปิดในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็จะผ่อนก็เดือนละประมาณ เก้าพัน นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ พวงมาลัย Multi-Function เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag ABS Navigator Air แถวสอง โอ้โห ครบเครื่องจัดเต็มนะครับ ลองคลิกมันมีอีกเยอะนะครับ ผมจำไม่หมด แต่ก็ต้องบอกว่าเคยขับอยู่ตอนที่ แบตเตอรี่ทำงานนี่เงียบมากๆเลยครับ แจ่มเลยครับ ถ้าใครชอบแบบดูดีดูไฮขึ้นมาหน่อย ก็น่าสนใจตัวนี้เบาะยังแน่นๆอยู่เลยครับ วิ่งมาโดยประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตร ลองชมดูได้ครับ สวยถูกใจหาข้อมูลนะครับ จะได้เอามาเตรียมความพร้อมแล้วก็เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าที่เคยขับก็ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับ แล้วไปกันได้หลายคนด้วย อ่า ทรงสวยแล้วก็มีไฮเทคโนโลยีนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ หลายๆท่านอาจจะกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวนี้เขารับประกันให้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเป็นเทียบตอนที่มันออกมาใหม่ๆ มันก็ดูน่ากลัวดูอาจจะแพงครับ แต่วิวัฒนาการของเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วครับ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นประจุประจุครับ ไม่ได้เปลี่ยนทั้งลูกด้วยซ้ำไป ก็ลองชมลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับผมเห็นว่าก็สวยแล้วก็เท่ดีครับ ทรงดีสีสวยเทคโนโลยีมีเผื่อมีใครชอบและถูกใจนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคกาญจนาภิเษกนะครับ เนี่ยครับ มันก็สวยๆประมาณนี้ครับ เบาะดูแน่นๆน่านั่งมากๆครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่น้องได้พิจารณาหารถสวยๆเอาไปใช้งานกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ช่วงล่างถือว่าดีมากๆเลยครับ เคยขับแล้วก็ smooth ดีครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจนะครับ สำหรับผมชี้เป้าในเบื้องต้นก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ